สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าจ๋าจนัญญาวณิชานนท์ค่ะ 45 วันที่เวนิสฟลอริดาเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะจะได้เรียนทั้ง business skill ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับจ๋าในอนาคต เพราะว่าจ๋าอยากเป็นนักธุรกิจ แล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษ ได้เรียนแบบเรียนภาษาอังกฤษจริง ๆ ซึ่งไม่เหมือนในเมืองไม่เหมือนในเมืองไทย เพราะว่าปกติจะพูดภาษาอังกฤษที่เมืองไทยจะก็จะออกเสียงผิดบ้าง ออก stress ไม่ถูกบ้าง แต่มาที่นี่ก็คือได้รู้ว่าอเมริกันพูดยังไงให้ถูกต้อง แล้วก็ได้มีโอกาสไป explore American culture ซึ่งจะคิดว่าเป็นอะไรที่หาไม่ได้อีกแล้ว ในโครงการแบบนี้ค่ะ แล้วก็พี่ๆ staff ทุกคนที่นี่ดูแลจะอย่างดีมาก เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
I am
นี่กำลังจะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ยังไงก็
In an
รักพี่ๆ staff ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ